แม่งเลย
อย่าไปตาย
ใครหัวห้องอะไม่น่าถามนะ
แล้วพี่ไม่ไปเล่นกับน้องพี่อะ
อะไรนะ
แล้วพี่ไปไม่ไปเล่นกับน้องพี่
ไม่เอาอ่ะเล่น
โอ้ยงง
ตรงนู้นมันเล่นโหดนะเอาจริงๆอ่ะ หมายถึงเราอ่ะกากไปเลยแต่ว่าเล่นตรงเนี้ยเรารู้สึกเราเก่ง หยอกหยอกหยอก
โอ้โห
โอ้โหลูกสองสอง
เราต้องหัดเล่นปืนแปลกๆต้องหัดเล่นสไนด์บ้างแล้ว
สู้ๆลูกที
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามผู้หญิงน่ารักอีกแล้วสามคนไม่อยากยิงเลยอ่ะ เครียด
<laughs> โดนมันยิงขึ้นมานะ
ก็ปล่อยให้เขายิงไป
จะขำให้
เฮ้ยมันมานะมันมานะ เฮ้ยยิงไม่ตายสักตัวแล้วแม็กหมายถึงพวกเราเนี่ยโอ้โหยิงไม่ตายเลย
อื้อหือ
หรือว่าพลัง
ยังไม่ได้ยิงเลย
วิ่งเข้ามาใกล้มันยิงนิ่มๆเลย
เอ้ยพลังผู้หญิงมัน
เขาผู้หญิงจริงปะเนี่ย
ผู้หญิงดิพลังผู้หญิงมันรุนแรง
ไม่กล้ายิง
อืมเว้ย
ความน่ารักกันในเข้าตา
อืม
เอาไปเลยครับเอาคะแนนไปเลย
มองไม่เห็น
เอาคะแนนไปเลยครับตอนเนี้ยสก สกอร์นี้เอาไปเลยครับ ไม่ไหวว่าโอ้โหอีกคนจ้าจ๋าอีกคนชื่อณติพร ต้อง add เฟซแล้วแหละ ยอกยอกยอก เดี๋ยวเดี๋ยวมัดแบบโคดิ
โอ้ย
เฮ้ยทำดีแล้ว ต้องอย่างนั้นแหละเป็นผู้ชาย
เฮ้ยมันมามันมา
เฮียๆอ้อไม่ใช่
มัดตายว่ะ
ทำไม มันยิงโง่ๆเลยพี่
ใช่แต่พลังผู้หญิงมันรุนแรงไง
เออแล้วหนูก็เดินไปโง่
มันยังอยู่อ่ะอุ้ยพี่เฟรมเดิน
เอ้ามันซ่อนมันซ่อนอยู่
ๆฮะ
หาหมู
ในบ้าน
ไม่ได้ยินเหรอพูดตั้งนาน
มันซ่อนอยู่ในบ้านเอมันซ่อนอยู่ในบ้านเอ
สงสัยบ่ได้ฟัง
ซ่อน
หึ
มาเล่นลูกซองอีกเกมหนึ่ง ถ้ายิงยิงไม่ได้เปลี่ยนแล้ว ไม่ฝืนเลย ศพใครวะน่ารักเชียว
มันอยู่บ้านเอนั่นแหละนั่นแหละ สวยจัด มันอยู่ในบ้านเอเอ้าปะ
มันไปหมดแล้ว
จะปาระเบิดควันให้ตกใจทำไมวะ โอ้โหมาโยกหัวตรงนี้ แล้วแล้วก็มันก็หาที่กู้ไม่เจอด้วยนะ เนี่ยทำแบบอวดเก่งในช่วงสกอร์แรกๆนี้ไม่ควรอ่ะจริงๆ มันทำให้ฝั่งตรงข้ามหัวร้อนและเก่งขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์
มาเวล่ามาเวล่า
มันไปบีเปล่าวะ เงียบจัง มันมากลางนะเมื่อกี้ ตายแล้วหนึ่ง
ในบ้านอะน่ากลัว
อยู่ไหนวะ ถือมีดไล่ฟันละ อ๋อ
ใช่ ยูเกิร์เหรอเก็บสองเลย
ไปล้วงเขาถึงในบ้านเลยอ่ะ
ระเบิดเธอแล้วเธอจงแพ้เราซะ
อืม
หาหาอะไรวะนี่
ได้ปะ <laughs> ระเบิดเธอแล้ว
เฮ้ยมันมามันมาฝั่งนู้น โอ้โหดีที่แม็กอยู่แต่ก็ตายอยู่ดีลูกซอง มันอยู่ในบ้านมัด
ผมยิงช้าไป
อยู่ในบ้านซ้ายนั่นแหละ ลูกสุนหมดชักก่อนปุ๊บปั๊บ
โอ้ย
สักตัวสักตัวถอยหลังถอยหลังกลับมา ชักยิงถอยหลัง โอ้โหมัดเก็บหมดกดเมฟ
ว้าวไอ้เหี้ย
ตัวตัวมามัดตัวตัว
มาลูกซองระวังมัน
มันอยู่ด้านขวามัดอยู่ด้านขวาเห็น
เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
เอาเล็ดด้านซ้ายเฉย มัดอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปชักก่อนชักก่อน
มัดมัดลูกซองมัดมัดอย่าเข้าอย่าเข้าลูกซอง
โอ้โหปืนพกด้วยซ้ำ
บังอาจ
บังอาจทำลายมัด เมื่อกี้
ผลเฮียอะไรนี่กูฟังไม่รู้เรื่อง
อะไรมีคนในทีมพูดเหรอ
เออ ภาษา
ภาษาอะไรวะ
ภาษาอะไรวะ หนูรู้เลยว่าแบบเสียงตอนท้ายมันบ่นหนูอะ
อืม
มึงกล้าบ่นผู้หญิงได้ไง
โอ้โห
จะเสียใจด้วยไม่แคร์
ตายว่ะ โดนปืนบ้านๆยิงเลย
ปืนบ้านๆ
เออ ปืนบ้านมันเอาปืนพกยิงเมื่อกี้
ใครวะนะวิ่งม่วงๆข้างหน้าเนี่ย
มันเพื่อนเราไง
Naka na yung bomba nasa atin?
แม็กเจอแม็กตามมาหน่อย
เออว่ะ ภาษาอะไร ก็ไม่รู้
Ay, nasa akin pala yung bomba.
ผู้หญิง
อะไรอะไร
ฝั่งเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันว่ะแต่มันพูดภาษาอะไรไม่รู้
โอ้ย
สมบรัมมะเร็มบงบวยอะไรนั่นน่ะ
พี่
ลองไปเปิดฟังดูดิ
มาสั่งเวย
เออมาสั่งเวย
โอ้ยรำคาญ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 
ก็เปิดลำโพงไอ้นี้ดิ เปิดลำโพงให้เพื่อนดิ
Ako kuha bomba ah. Point din yan.
ไม่เปิดเพื่อนลำโพงเปิดเพื่อนแค่นั้นจบ
Yan, ako. Nabobo ng ano ko, smoke ko. Enemy inside na may.
โอ้ยเหี้ยแฟดเข้าใครวะเนี่ย
Tang ina akin yan eh.
ห้าวะ
เอ้า
Gago, R B!
Sabi ka. <laughs> Tama.
Tumago sa akin, gago! Nandiyan, nandiyan,
Gagi, G G.
nandiyan. Andun sa may ano frame.
เดี๋ยวอยู่ พี่เฟรมเดี๋ยวอยู่
Ah, sa likod mo. Ito ata yung chinchong eh.
Bobo nga yan. Nice. Di pala.
Yung chinchong ata to eh.
ความหิว
เตไปเอาระเบิดเลย
Di ko alam.
Ayun oh. Lo.
พี่เฟรมอย่านะอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะ
Shit!
Ayun na tol.
Ang bobo nagpanaksak ba?
โดนด่าเลย
Nainis ako.
โอ้โหภาษาภาษากูซัมบูซัมบูอะไรนี่
Ang bobo.
ใครพูดว่าอยากฟังมั่งเลย
บ่นอะไรบ่นอะไรรำคาญ
อับเบอร์
<laughs>
Maunalay, maunalay, gago.
เอาอย่าบ่นอะไร พูดตามด้วยนะบ่น
R B.
ก็
อะไร <laughs> น่ารักจัด
May iba talaga boses sa R B. Putang ina, natatakot na talaga ako. Kanina pa yan kalaro natin, iba.
<coughs> ปยอ
Baka language.
เฮ้ยไม่ตายว่ะมัดมัด
Oh!
เอามานี่กันหมดไอ้บ้าเอ้ยนั่นแหละนั่นแหละยิงเลยสุดยอด
วิ่งไล่มันเป็นหมาเลย
โอ้โห
B!
บี บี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 
มีตัวเดียว ลูกซอง
Iba talaga boses na ito lahat ata to.
Hindi ah.
Maunalay.
Speak English speak English
พอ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 
Oh!
เลิก
Wey!
ไปนั่งทนฟังกันเลย
Ay, oo.
อยากฟังอ่ะอยากอยากฟังมันพูด โอ้
เออสนุกดีปั่นประสาทมัน
มันมิงกะลาบาบุติเบรัตโปรมุนตัวอืม
โอ้ย
เอาวะ
ถามมันก่อนดิ
มีคนจะเก่งภาษาเพิ่มอีกสองคน
ไอ้เหี้ยเหลือหนูกับมันนี่หว่าเวน
หนูกำมันอะไรล่ะ
ยอมตายดีกว่า
สามคนกลัวเลยเหรอ
จะบ้าเลยทั้งสามคน
สามคนเว้ย
หนูกำมันอะไร
เห็นแวบๆแล้วอยู่ด้านบน
ก็ติ๊กดิติ๊กดิ
อยู่บนบ้าน
ติ๊กดิ
เพื่อนมันโหดอยู่
เมื่อกี้อะจังหวะละ
เปลี่ยนปืนเลยละไม่ลงไปเลย
หลายรอบเลยเล่นจะจะใช้มีดฟันอะฟันไม่โดน
มันด่าพี่ไว้ควายอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้ย
ไม่คนไทยหรือเปล่า
รุนแรงว่ามัด
ยอ
มัดพูดอย่างนี้ ชอบผู้หญิงแบบด่าว่าควายบอกเฮ้ยตายชิบหายหมดแต่เบอร์โอ้โหโดนมีดฟัน
เหี้ยเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ไปให้ห่างไกลกัน
แม่งลืมไปว่าต้องให้มัดเข้าก่อนนี่ว่ะ
แม็ก
โอ้โหเมื่อแต่เมื่อเมื่อกี้สมาธิหลุดเลย
น้ำลายไหล
หมดน้ำลายไหลด้วยนะ
น้ำลายไหล
เอ้ยยิงมัน
อุ้ยได้วะ
น้ำ อะไรจะขนาดนั้นวะ
โอ้โหไอ้พวกนี้ให้กูยิงแล้วก็เดินตามกูกัน
โอ้โหเหี้ยเป็นฝูงเลยอะไรวะเนี่ย
โยนระเบิดดิโยนระเบิดดัก เราไม่วางระเบิดเหรอ
วางสิจ๊ะ
เฮ้ยด้านหลังหลังมัดหลัง ชักก่อนชักก่อนชักก่อน
ใช้ได้ระเบิดละ
ด้านหลังทั้งหลังทั้งหน้าเลยมาหมดเลยเมื่อกี้
ตายแล้วมั้ง
ตายแล้วตายแล้วเหลือแต่
มันเหลืออยู่ตัวเดียวนะพี่ทั้งหลังทั้งหน้า
ใช่ใช่ไม่เมื่อกี้มันยังไม่ตายไงตอน นั่นแหละนั่นแหละมาแล้วมาแล้วแม็กเออ
ว้าว
โอ้โหสังเวยไปตัวหนึ่งนะฮะ อืม โอ้โหถ้าจะหันช้าๆได้พาเล่มงามขนาดนี้
เฮ้ยมันโซโลเองมันโซโลเองมันโซโลเอง
อืม
ขำขำจนน้ำลาย จะไหลเลย
ชอบอ่ะชอบผู้หญิงน้ำลายไหลง่ายจัง
พี่ก็บ้า อันนี้ก็บ้าแหละ
<laughs> คนอะไรวะขำอะไรขนาดนั้นเวอร์ หลอกด่าแล้วก็ขำเฉยงงมากแล้วแล้วก็ไปตายด้วยนะเมื่อกี้มันแบบมันโดนมันสติหลุดเลย
พี่นั่นแหละ พี่อะไปตายหนูไม่ได้ไปตาย
เออสติหลุดเลยเมื่อกี้แบบคิดว่าเป็น แบบเข้าไปยิงเล่นๆนั้นแบบตายเกิดอ่ะโอ้โหลืมเลย
ทำไมทำไมสมาธิมัน
โดนมัดด่าว่าควายแล้วภาพตัดเมื่อกี้
ขำวะ
หัวเราะหัวเราะ
ขับไม่หยุดวะ
เออเกินเกินอย่างเงี้ยเกินแล้ว
เฮ้ย
พี่เฟรม
หนูลืมหนูลืม
ถ้าพี่ขำตอนเนี้ยมันจะกลายเป็นโรคขำไอ้โรคบ้าขำไม่เชื่อหรอก
ใช่ขำนักใช่ไหมเจอนี่หน่อย
ขำปลอมๆเลยเชื่อเถอะ